เฮ้ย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  นี่แกมาทำไมเนี่ย วันนี้ฉันไม่มีงานให้แกทำหรอกนะ
คุณลุงคะ ค่าแรงวันก่อนหนูยังไม่ได้เลยค่ะ
นี่ แกทำงานอยู่นิดเดียวเนี่ยแกจะเบิกค่าแรงทำไม
หนูขอแล้วค่ะ ให้หนูเถอะนะคะ หนูจะเอาไปรักษาแม่อะ
เฮ้ย เอาไป
ขอบคุณค่ะ แม่คะเราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เอาข้าวนี่ไปกินด้วยมันไม่มีใครกินอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปกันเถอะแม่
เนี่ยพี่ปอย กับข้าวนั่นน่ะเมียพี่ก็เป็นคนทำให้ พี่ให้คนอื่นทำไมอ่ะ และอีกอย่างไอเด็กเนี่ย มันก็ทำงานไม่ได้ถึงค่าแรงด้วยซ้ำ
นี่ แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงแกไม่เห็นสภาพมันเหรอ ไปไปทำงานได้แล้วไป
แม่ หนูมีเงินไปรักษาแม่แล้วนะ
ไม่ ไม่รักษา ไม่
แม่ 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 ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย ใครก็ได้ช่วยแม่หนูด้วยค่ะ แม่ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมโรงพยาบาลของเรานะคะคุณอาติ นี่นี่นี่
ไม่เป็นไร ให้คนไข้ไปก่อนนะถูกแล้ว
แม่ แม่ตื่นแล้ว อืม คุณหมอคะ หนูก็ให้ยาแม่ตรงเวลาตลอดเลยนะคะ ทำไมแม่ยังไอเป็นเลือดอยู่ล่ะ
แม่หนูเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วตอนนี้อาการก็หนักมากด้วย จำเป็นต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลด่วน
งั้น รักษาเลยค่ะ
แต่ว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันแพงมากนะ หนูมีเงินหรือเปล่า
หนูมีค่ะ นี่เป็นเงินจากที่หนูทำงานมาค่ะ คุณหมอช่วยแม่หนูด้วยนะคะ
เงินเท่านี้มันยังไม่พอรักษาโรคนี้หรอกนะ ถ้ารักษาโรคนี้ขั้นต่ำต้องใช้สามล้านเลยแหละ
หนูมีอีกค่ะ อ้าว หายไปไหนอ่ะ ทำไมมีแต่เหรียญ เมื่อวานยังมีอยู่เลย คุณน้าเอาเงินหนูไปเหรอ ทำไมเงินในกระเป๋ามันหายอ่ะ
แล้วใครบอกให้แกซ่อนเงินฉันอะ
แต่นั่นมันเป็นเงินรักษาแม่นะ แม่เป็นคนเก็บเงิน
ก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ฉันเลี้ยงดูแม่แกมาแล้วกัน ถ้าไม่ได้พวกฉันช่วยเนี่ย แกคงตายอยู่ในท้องแม่ตั้งนานแล้ว
นี่ แม่แกเนี่ยมันมั่ว ท้องทั้งทียังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อเด็กอะ มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ก็บุญแล้ว
อยู่ว่าแม่หนูนะ
หุบปากเลยนะแกพูดบ้าเลยฮะ จำใส่กะโหลกไว้เลยนะ ฉันจะปล่อยแกก็ต่อเมื่อพ่อแกมาขอคืน แต่คงไม่มีวันนั้นหรอก เพราะว่าตอนนี้แกยังไม่รู้เลยว่าพ่อแกเป็นใคร สุดท้ายแล้ว พวกแกสองคนน่ะ ก็ต้องชดใช้กรรม รับใช้ฉันกับเมียฉันแบบนี้แหละ
คุณหมอคะ หนูจะไปเก็บขวดขาย หนูจะหางานเพิ่ม คุณหมอช่วยแม่หนูเถอะนะคะ หนูขอร้องละค่ะ ช่วยแม่หนูด้วยนะคะ
ลุกขึ้นก่อน เอางี้ เนี่ยคุณอาติเขาเป็นนักลงทุนระดับมหาเศรษฐีเลยนะ แล้วเขาชอบช่วยเหลือคนมาก หนูลองไปขอร้องเขาดูเขาอาจจะช่วยหนูได้ ตอนเนี้ยเขาอยู่ที่โรงพยาบาลของเราด้วยนะ
อืม ถ้าเขาอนุญาต คุณหมอก็จะรักษาแม่หนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ
งั้น หนูจะรีบไปขอเขาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อุ๊ย หนู ลุงขอโทษ เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ลุงใช่นักลงทุนไหมคะ ช่วยแม่หนูหน่อยได้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้น แม่หนูเป็นอะไร
แม่หนูเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ ต้องใช้เงินรักษาอย่างมาก แต่หนูทั้งเก็บขยะ ล้างจานแล้วก็ทำงานไซต์ก่อสร้าง แต่ก็ยังไม่พอเลยค่ะ
หนูต้องการเงินเท่าไหร่
หมอบอกว่าสามล้านค่ะ ถ้าไม่มีเงินรักษา แม่ก็จะไม่ได้อยู่กับหนูอีกแล้ว คุณลุงช่วยแม่หนูเถอะนะคะ
ลุงอยากช่วยนะ แต่ลุงไม่รู้ว่าแม่ของหนูคือใครอ่ะ งั้น ลุงขอตัวก่อนนะ
หนูขอร้องละค่ะ ช่วยแม่หนูเถอะนะคะ
หนูไม่ได้โกหกใช่ไหม
หนูไม่ได้โกหกค่ะ
งั้นตามลุงมา
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
หนู ทำไมไม่เข้ามาล่ะ
น้าหนูเคยบอกว่าตัวหนูสกปรกที่ไหนสะอาดหนูเข้าไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร นี่บ้านของลุงเอง เข้ามาเถอะ ตาล เดี๋ยวพาหนูคนนี้นะไปอาบน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
สวิต เดี๋ยวเตรียมเช็คเงินสดให้ฉันด้วยสามล้าน
ได้ครับ คุณอติครับ เด็กคนนั้นจะไม่โกหกเราใช่ไหมครับ
ไม่โกหกหรอก เวลาฉันมองหน้าเด็กคนนั้นน่ะ ฉันรู้สึกว่า ฉันคุ้นชินแปลกๆ ไม่โกหกหรอก
รับทราบครับ
นั่นรูปแม่นี่ โห แม่สวยจัง ไม่เคยเห็นแม่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ใครอนุญาตให้เข้ามาในห้องนี้
หนูขอโทษค่ะ
ตาล ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าห้ามให้ใครเข้ามาในห้องนี้เด็ดขาดอะ
ขอโทษค่ะคุณผู้ชาย
แม่ไม่ได้สั่งสอนหรอ ว่าห้ามเข้าห้องของคนอื่น
คือว่า
แล้วพ่อสั่งสอนไหม เรื่องของมารยาทอะ
หนูไม่มีพ่อค่ะ หนูแค่เห็นรูปนี้แล้วก็เดินเข้ามาดู
ทำรูปนี้ตกงั้นเหรอ
หนูขอโทษค่ะ
พอ ฉันอุตส่าห์ให้หนูเข้ามาในบ้านหลังนี้ ฉันอุตส่าห์มีน้ำใจ แต่กลับมาทำเรื่องบ้าแบบนี้เนี่ยนะ ยังอยากได้เงินไปรักษาแม่อยู่ไหมฮะ
หนูขอโทษค่ะ น้าจะลงโทษหนูก็ได้นะคะ จะตีหนูก็ได้นะคะ แต่หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ออกไป
คุณอติครับ แล้วเช็คนี่ล่ะครับ
ฉีกทิ้งซะ
หนูขอร้องแล้วค่ะ ช่วยแม่หนูเถอะนะคะ
พาเด็กคนนี้ออกไปสวิต
คุณน้า คุณน้าคะ คุณน้า
สวิต เอาเช็คมา
ได้ครับ
เอาเงินนี้ไปซะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ขอบคุณค่ะ
มุก ผมขอโทษนะ ที่ให้เด็กเร่ร่อนมาทำซุ่มซ่ามในห้องของคุณน่ะ ตาล ทำความสะอาดห้องนี้ให้สะอาดที่สุด
ได้ค่ะคุณผู้ชาย
เฮ้ยเออ เล่นอะไรวะ นี่ เดือนนี้พวกแกสองแม่ลูก ให้เงินฉันแค่ไม่กี่ร้อยเองนะ
ป่วย
ป่วย คิดว่าป่วยจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอฮะ ชีวิตแกเนี่ย มันไม่ได้มีค่าอะไรหรอก นี่ ถึงแกจะตายเนี่ย ก่อนแกจะตาย แกก็ต้องเงินมาให้ฉันอยู่ดีเข้าใจไหม
ฉันว่าปัญญาอ่อนแบบแกเนี่ยรักษาไปเนี่ยก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหนเอาเงินมา เร็วๆสิ
ไอ้เศษเหรียญพวกเนี้ยมันจะพออะไรวะฮะ นี่ ถ้าแกไม่เอาเงินมาให้ฉัน ฉันจะเอาลูกสาวแกไปขายนะ
ไม่ ไม่ขายไม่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 ขายไม่ขาย
ได้ ฉันไม่ขายลูกแกก็ได้ แต่พวกแกสองคนน่ะ ต้องไปหาเงินมาให้พวกฉันใช้ หมามันยังเชื่อฟังเจ้าของเลย พวกแกสองคนก็ต้องเชื่อฟังฉันบ้างสิ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
นี่แกรู้ไหม ถ้าไม่ได้พวกฉันสองคนช่วยชีวิตแกไว้เนี่ยป่านนี้เนี่ยแกคงตายไปตั้งนานแล้วลูกแกคงไม่ได้โตมาถึงป่านนี้หรอกบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหน ขนุน ฉันดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีเงินจริงๆเลย นี่ หรือว่าลูกแกเอาเงินไป ไปหาเงินมาใช่ไหม ฉันว่าเอามันไปซ่อนดีกว่าแล้วก็รอให้ลูกมันเนี่ยมาตามหามัน ไป
ไป ลุกมา
ลุกขึ้น
แม่ หนูมีเงินมารักษาแม่แล้วนะ
อ้าวหนู หนูไม่ได้ให้ญาติหนูมารับไปแล้วเหรอ แม่หนูออกไปจากโรงพยาบาลแล้วจ้ะ
แล้วแม่หนูจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย แม่
อติลูก ลูกก็ตามหามุกมาตั้งสิบปีแล้วนะ ก็ยังหาไม่เจออ่ะ ลูกไม่คิดจะแต่งงานใหม่อะลูก
แม่ ผมบอกแม่แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะแต่งงานกับมุกแค่คนเดียวเท่านั้น
แต่ว่าตระกูลเราก็ต้องการคนสืบทอดนะลูก แล้วมันก็จะมาพลาดในรุ่นของลูกไม่ได้ ถ้าแกไม่แต่งงานอะ ธุรกิจใหญ่โตของบ้านเราอย่างเงี้ย ใครจะมาช่วยดูแล และอีกอย่างแม่ก็อยากอุ้มหลานด้วยอะ
แม่
เมื่อเช้าตาลบอกแม่ว่า ลูกพาเด็กผู้หญิงมาคนนึง เอาเด็กคนนั้นเป็นลูกสาวก็ได้ลูก
ไม่ครับ เด็กผู้หญิงคนนั้นทำรูปของมุกแตกผมไม่ให้อภัยเด็ดขาด
คุณอาติครับ ผมเจอสร้อยเส้นนี้ตกอยู่ครับ
นี่มัน สร้อยที่ฉันเคยให้มุกนี่ แกเจอสร้อยเส้นนี้ที่ไหน
แม่บ้านเจอตกอยู่ที่ห้องนอนครับ
งั้นก็หมายความว่า สร้อยเส้นนี้เป็นของเด็กคนนั้นงั้นเหรอ
งั้นก็แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของลูกนะสิ
ฮัลโหล
เราเจอเบาะแสภรรยาของคุณอาติแล้วนะครับ เขาเคยคลอดลูกผู้หญิงเมื่อสิบปีก่อนครับ
เป็นลูกสาวงั้นเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้สองแม่ลูกรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกันและกันครับ
อุ๊ย หนู ลุงขอโทษเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ลุงใช่นักลงทุนไหมคะ ช่วยแม่หนูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมไม่เข้ามาล่ะ
น้าหนูเคยบอกว่าตัวหนูสกปรกที่ไหนสะอาดหนูเข้าไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร นี่บ้านของลุงเอง เข้ามาเถอะ ใครอนุญาตให้เข้ามาในห้องนี้
หนูขอโทษค่ะ
แม่ไม่ได้สั่งสอนเหรอ ว่าห้ามเข้าห้องของคนอื่น
คือว่า
แล้วพ่อสั่งสอนไหม เรื่องของมารยาทอะ
หนูไม่มีพ่อค่ะ หนูแค่เห็นรูปนี้แล้วก็เดินเข้ามาดู
ออกไป แม่ งั้นก็หมายความว่าเด็กคนนั้นที่ผมไล่ไป คือลูกสาวของผมงั้นเหรอ
ถ้างั้นลูกรีบไปตามหานะลูก
สวิต
ครับ
มุก
อ้าวคุณอาติ
คุณหมอครับ คนไข้ที่ไอไปเลือดเมื่อเช้าอะครับ หายไปไหนแล้วครับ
ญาติเขามารับไปแล้วนะคะ
ญาติ ญาติที่ไหนครับคุณหมอ
กันตพัฒน์เนี่ยค่ะ
กันตพัฒน์ สวิต หาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ฉันทั้งหมด
รับทราบครับ
ผมต้องตามหาคุณให้เจอ
โอ้ย
เงินอยู่ไหนฮะ ฉันถามว่าเงินอยู่ไหน
ไม่มี ไม่มี
มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะลูกแกเนี่ยมันทำไปเก็บขยะขายไปขอทานไปขอเงินคนอื่นเนี่ย หรือว่าลูกแกได้เงินมาแล้วไม่เคยเอาให้แกเก็บไว้เลย
ให้ให้ให้ หาย หาย
หายเหรอฮะ มันจะหายได้ยังไง เงินมันหายไปหรือว่าแกไปซ่อนกันแน่วะ ไหนดูสิ
ไม่มี
นี่
ไม่มี
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลูกแกมันได้เงินแล้วมันก็หนีไปแล้วหรือเปล่า
ลูก ลูกไม่หนี
ฝันไม่เหอะ นี่ ถ้าลูกแกมันรักแกจริงนะป่านนี้มันคงเอาเงินมาให้แกละ แต่ตอนนี้อ่ะ มันคงหายหัวไปพร้อมกับเงินแล้วมั้งฮะ
ลูกไม่หนี
โอ๊ย แกตาสว่างได้แล้วนะ แกเนี่ยมันก็แค่ซากเน่าๆที่ลูกแกไม่เอาแค่นั้นแหละ ไม่หนีเขาจำไว้นะ
นี่ จำใส่กระโหลกไว้เลยนะเงินของแกกับลูกเนี่ย เป็นของพวกฉัน ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เงินแล้วก็ ฉันจะไปตามตัวลูกแกมา แล้วก็เอาไปขาย เด็กน่ารักน่ารักแบบนั้นเนี่ย ฉันว่าขายได้ราคาดีเลยนะ
ไม่ขาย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 นะ
ถ้าเกิดว่าลูกแกไม่มาช่วยแกแล้วก็ พวกฉันนี่แหละ จะเอาแกไปควักอวัยวะขายเข้าใจไหม
ไม่ขายไม่ขาย
ไป
ลูกลูก
ฮัลโหล ตามหาผู้หญิงคนนั้นเจอหรือยัง นี่มันผ่านมาหลายวันแล้วนะ
เราตามจากกล้องวงจรปิดแล้วครับ แต่รถที่พาคุณมุกออกไปเปลี่ยนเส้นทางตลอดเลยครับ
อย่ามาอ้าง ยังไงก็ต้องหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอเข้าใจไหม
ครับคุณอติ ผมจะเร่งมือให้เต็มที่เลยครับ
จะงั้นเหรอ อย่ามาพูดคำว่าจะกับฉัน ฉันต้องการผลลัพธ์เท่านั้น เข้าใจ
รับทราบครับ
แม่ แม่อยู่ไหนอะแม่
นี่นี่นี่ แกจะมาโวยวายทำไมเนี่ยฮะ
คือคุณลุงคะ แม่หนูหายค่ะ
ฮะ แม่แก แต่แม่แกกับแกตัวติดกันตลอดเวลาแม่แกจะหายไปได้ยังไง
คือตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ
นี่แล้วแม่แกเออเออแบบนั้นน่ะฉันว่าคงไปไหนได้ไม่ไกล เดี๋ยวลุงไปช่วยดูเองแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกินข้าวมายังเนี่ย
หนูยังไม่หิวค่ะ งั้นหนูรีบไปหาแม่ก่อนนะคะ
เออเดี๋ยว เออ ระวังด้วยอ่ะ
แม่ แม่อยู่ไหนอะแม่ แม่ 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 แม่
ลูก ลูก
หนูมีเงินสามล้านรักษาแม่แล้วนะ ไปหาหมอกัน
ลูกไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง กลับบ้านบ้าน บ้าน
กลับมา
มาสักทีนะหนูน้อย ออกมาเฮ้ย แบมนี่มันใช้เงินสดเนี่ย
เอามานี่
ไม่ นี่คือเงินของหนู หนูจะเอาไปรักษาแม่
กติกาที่นี่ง่ายๆ เงินทั้งหมดต้องเป็นของพวกฉัน ถ้าแกอยากได้แม่แกคืนนะจ่ายค่าไถ่มาสิ
ได้ แต่ต้องเอาแม่หนูคืนมาก่อน
ปล่อยก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินเหรอไม่มีทางหรอก มานี่
ไม่ ไม่ให้
นี่
โอ๊ย
ดื้อนักเหรอฮะ หรือว่าอยากให้หน้าเป็นรอยก่อนหรือไง
ไม่เอาอย่าทำลูกอย่าทำลูก
โอ๊ย โอ๊ยนี่
ถ้าอยากได้เงินก็ไปโรงพยาบาลกับพวกเรา หมอรออยู่
หมอผีนะสิที่รอพวกแกอยู่อ่ะ แม่แกมันเป็นแบบนี้เนี่ยรักษาไปก็เปลืองเงินเอามานี่
ไม่ เงินหนู เงินหนู
ออกมา คุณอติ
ท่านประธานมาทำอะไรแถวนี้คะ
เมื่อสิบปีที่แล้วอะ พวกแกสองคนลักพาตัวภรรยาของฉันใช่ไหม
ฮะ มุกเป็นภรรยาคุณอติงั้นเหรอ
ฮะ นางผู้หญิงบ้าๆปัญญาอ่อนคนนี้นะคะจะเป็นภรรยาท่านประธานอะ
มุกไม่ได้บ้า ตอนมุกอยู่กับฉันมุกปกติดีแต่พอพวกแกสองคนลักพาตัวมุกไป มุกก็เลยกลายเป็นแบบนี้อะ
แบม ไหนบอกว่าไม่มีเจ้าของไงทำไมก่อนลักพาตัวไม่เช็คดีๆก่อนล่ะฮะ
จะไปรู้ได้ไงเล่าก็ตอนนั้นเนี่ยมันแต่งตัวโทรมๆจนๆฉันก็นึกว่ามันเป็นแค่คนจนคนนึงอะใครจะไปคิดว่ามันเป็นภรรยาท่านประธาน
พวกแกสองคน ลักพาตัวภรรยาของฉัน ให้ภรรยาของฉันทุกข์ทรมานเป็นสิบสิบปีให้ภรรยาของฉันทำงานอย่างหนัก พวกแกไม่รอดแน่
ท่านประธานครับคือผมผมแค่เข้าใจผิดนะครับผมผมผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับ
หมดเวลาเจรจาแล้วล่ะ
เฮ้ยขนุนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปล่อยด้วย ปล่อยสิวะ
ท่านประธานฉันไม่อยากติดคุก
ไอ้
มุก ผมขอโทษ ลูก พ่อขอโทษนะ ที่พ่อเกือบทำร้ายลูกอะ
แม่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว แต่พ่อก็ยังจะรักแม่อยู่ใช่ไหมคะ
รักสิ ไม่ว่าแม่ของลูกจะเป็นแบบไหน ผู้หญิงคนนี้ ก็จะเป็นผู้หญิงที่พ่อรักที่สุด มุก ผมสัญญานะ ว่าต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ปล่อยมือคุณไปไหนอีก
หนูรอเวลานี้มานาน พ่อ แม่ เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
เราสามคน จะไม่พลัดพรากจากกันแล้ว พ่อสัญญานะ ว่าพ่อจะปกป้องแม่ แล้วก็ปกป้องลูก พ่อจะปกป้องเอง